ใส่แตงหน่อยนึง อันนี้สงสัยเขาเรียกตำแตงหรือเปล่าครับเนี่ย ตำแตงอ๋อ
เวลามาตำเขาต้องเอาลูกแก่ๆนะ
อ้าวอย่าเถียงกัน เออ เขาจะสั่งอะไรยัง
เขาต้องเจ้านั้นเสร็จก่อน
เราก็ต้องสั่งเขาก่อน
ฮะ
ก็สั่งรอสิ
สั่งรอแล้วก็คนเดียวที่ทำไม
โอ้ระวังถุงขาดนะ มันหนัก เออ รถจอดไหนล่ะ เออ เห็นแล้วน้ำลายยืดเลย เสร็จแล้วหนึ่งถุง
ใส่พริก
อืม
แห้ง
โอ้ตำเท่าอายุคนหรือเปล่านะพริกใส่เข้าไปนะ
น่าจะมากกว่าอายุคน
อ๋อพอดีละ ถ้าคุณยายอายุสัก80พอดีเลย
เคยสัก90
อืม เขาไม่ให้เกินวันหนึ่งเท่าไหร่ลูก เขาไม่ให้เกินวันหนึ่งเท่าไหร่
150 บาท
แล้วเกินยัง
300แต่เขารัฐบาล50ใช่ไหมตัวนี้เหลือ83 บาท
โอ้ก็พออยู่แหละ พออยู่ใช่ไหม
ถ้าเกินนะก็จ่ายโอเค
อืม
ได้
En fait, même
อะไรข้าวเหนียวเหรอข้าวสวย ข้าวสวยเรามีอยู่นะข้าวเหนียวไปเดี๋ยวเราใช้ทางกินจีนด้วยข้าวสวย อ๋อแม่เอานี่ไป แมวข้าวเหนียว ข้าวที่บ้านเราไหม แม่ข้าวสวยเรามี ข้าวเหนียวใช่เหรอ แบบ
เอาเธอมีเส้นนั่นด้วยนี่
เรามีขนมจีนด้วย
พอเปล่า
ไม่เอาข้าวเหนียวไปหน่อยนึง ข้าวใช้ไม่พอ ข้าวสวยมีอยู่ถ้าไม่พอ อ๋อแม่เอาข้าวเหนียวไปหน่อยกินแต่ส้มตำ
อย่างนั้นก็พอพอดีแหละ
พอมันมีขนมจีนด้วยอ๋อตรงนี้ ปลาปิ้งของเขาอร่อย
อะไร
อ๋อปลาเขาปิ้งแล้วก็พูดดีด้วย
โอ้ โอ้ มีอะไรเอ่ยมีอะไรให้น่ากินเนี่ย โอ้มีทั้งปีกจีน ครับ
หมูย่างไก่ย่างครับ
ขายยังไงครับ
อันนี้ไม้ละ5 บาท อันนี้15อันนี้ 10ไม้แค่ไม้หนึ่งครับไม้ละ5
โอ้ อืม มาดูก่อน มาดูนี่ จางก่อนจางก่อน เห็นแล้วน่ากินจังเลย เดี๋ยวนะครับ ไม้ละ5 บาท แล้วก็ถ้าเป็นน่อง
แบบเมื่อกี้อะค่ะ
เออแบบไม่กี่นี่
เป็นชุบหน่อไม้แล้ว
มันมีปีกมันมีปลายปีก มีตับ มีเครื่องใน
อาจจะชอบไฟติดกัน
เมื่อกี้ซื้อตรงนี้ยังถูกอ่ะตรงนู้นไม้ละ10เนี่ยนี่ไม้ละ5เอง
เพิ่งออกมาครับ
อืม
อ้าวคนละ
เออถึงว่านะอันนี้ปิ้งใหม่ๆด้วย
ใส่ออก
ฮะ
ใส่ออก
เออจะเอาป่ะ หรือจะเอาอะไรอ่ะ
ฉันจะเอาตับฉันเห็นแดงเอาตับเอาตับไหนก็ได้ไม่ต้องไปสั่ง
อืมอืม เอาตับแล้วเลย
ก็เอาไม่ไปไหน
เธอไปเลือกซักฉันไม่รู้ตับมาไหนเห็นไหมอ่ะ
หมูไม่เอาเหรอ ไม่เขาแค่เขาเอาให้แต่ก็เอาหมูเอาอะไรอ่ะ
ตับใช่ไหมไม้หนึ่งเหรอ ฮะ
เดี๋ยวฉันจะไปดูก่อน
เออไปไปไป เนี่ย ถูกแต่มันน้อยกว่าหน่อยเดียวเอง เลือกเราไปวางตรงนู้น
ใช่รอ
ใช่
กินหนึ่ง
คุณเลี้ยงเอาอะไร
มีที่บ้าน <laughs> ดูเฉยๆ
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
ไอ้นี่ไม้ละ5
ฉันจะเอาเกรียมๆหน่อยนี่เหรอเกรียมๆ
อันนี้ไม้ละเท่าไหร่นะเมื่อกี้พูด
อย่างนี้15
15
ไม่อันนี้
5 บาท
5 บาท พวกนี้ตรงนี้5 บาทหมด
โอ้เสร็จแล้วจืมเมื่อกี้
อืมใช่แต่ที่เราซื้อ10 บาทแต่10 บาทมันเยอะกว่าหน่อย ก็เอาเลือกเอา
ฉันจะเอาเกรียมๆหน่อย
เอาเกียมเกียมก็ไปปิ้งต่อก็ได้เอาเกียมเกียม
อ๋อเขาไปปรุงต่อนะ
ไปวางตรงถาดนู่น
ลองมาทานกันนะ
เออวางตรงถาดเลยเอา อืม
อะไรที่เกียวถามได้ หมูฝั่งนี้ครับหมูไม้ละ5เหมือนกันอย่างนี้5 บาท
เนี่ยใบละห้าเอาสัก
เอาสองไม้พอเอาสองไม้สองไม้เอาเลยหยิบเนี่ย
สองไม้
อย่างนี้15อย่างนี้20
นี่เกินนะ
สะโพก เกินครับ5 บาท
เอาเลยเอาขึ้น
รวมกันได้ครับ10 ไม้แถมไม้หนึ่งนะพวกไม้ละ5 นะครับ
10 ไม้สายไม้หนึ่ง
10แถม1นะครับผม
โอ้ใจดีจัง
กี่ไม้ครับ เนื้อ 4ไม้
คุณแม่เอาไก่หน่อยเหรอไก่ไหม
นี่เนื้อไก่เป็นอย่างนี้
เนี่ยไก่
เนื้อ
ระวัง
จะได้ น้ำจิ้มไหมครับผม น้ำจิ้มไหม ต้องนะ
เอาสิเอาอะไรก็เอาสิ
ครับโอเคขอบคุณครับผม
ก็นี่ไงเออขาดอะไรไก่เหรอ
หาอะไรไม่เจอถามได้ครับ
อืมเอาไก่ไม้หนึ่งก็ได้
ปีกใช่ไหม
ปีกค่ะ
ปีกนี่ครับอยู่นี่ไม้ละ5ครับ
เออพอละอันเดียวพอละนี่เจียมๆนี่ไปอุ่น
เอา
เกรียม
เออนี่แหละ
แห้งๆเดี๋ยวดูแห้งๆแห้งเกรียมๆอย่างนี้ไหม
ฮะ
ไม่ใช่อย่างนี้ไม่อันนี้ไม่อย่างนี้
อันนี้ใช่ ไม่หรอก
อันนั้นแห้งไป
อันนี้มันอ้วนหน่อยไม่ใช่
อันนี้อ้วนหน่อยแต่มันแห้งเป็นดำ
อ๋อ ฮะ
ดำนิดนึง จะแห้งไป ไม่เกินไป อันนี้ก็แห้งเกินไป อันนี้นะ
ได้ได้ พอละ
โอเคไม่มีคนละครึ่งนะ
ไม่มีครับมี
<laughs> มันจะครึ่งไปไหนแล้ว
ยังไม่ได้ทำผมไปทำแล้วทำไม่ได้ครับ
เอ
อ๋อ
คนเยอะมากเลย
อ๋อ
อถ้าทำได้นี่ขายไม่ทันแน่เลย
โอ้โห
แค่นี้ก็ขายไม่ทันแล้วเนาะ
ไม่ได้
ไปทำเลยทำไม่ได้เขาคนเยอะเยอะ
โอเค
เขาไม่อุ่นให้เหรอ
เอานะแค่นี้ก็โอเคแล้วเนาะ
ครับผม25 บาทข้าวเหนียวไหมครับผม
อืม
ข้าวเหนียวห่อละ5
มีแล้วเขาจะเอาเหรอ
ไม่เอาละข้าวเหนียว ยังไม่ได้เอา อ๋อนี่ห่อละห้า
เอาเนี่ยเอาอืม
ห่อละ5
เออเอาสองห่อแล้วกัน
เอาสองห่อเอาไป
พอละ
เป็น 35ครับ
เท่าไหร่ ฮะ
35ครับ
เอาโอเค เอา ไปเรียบร้อยเรา เอาแม่ค้าไปถึงไหนแล้วเนี่ยผมจะกลับบ้านแล้วนะ
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนดูก่อนกำลังคั่วอยู่นี่คั่วหน่ออะไรหน่อไม้ใช่ไหม
ค่ะซุปหน่อไม้ค่ะ
ต้มหน่อไม้ ใจเย็นๆใจเย็นๆห้ามใจร้อนนะ จะขาดอะไรอีกนะ
ซุปหน่อไม้อย่างเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ
เอาไม่ใช่เอายับปลาหมึกเหรอ
เสร็จแล้ว
หน่อไม้ด้วย
อ๋อ
ใจเย็น
ไม่ถามดูกลัวแม่ค้าลืม มีอะไรก็ใส่เข้าไปหมดนะ มีอะไรก็ใส่หมดโอ้โห
ลูกสาวบอกว่ากินเผ็ดได้
โอ้กินแล้วร้องไห้หรือเปล่านะ ถ้ากินแล้วร้องไห้นี่แย่เลย นี่ข้าวคั่วนี่แหละโอ้โห หอมฉุยเลย คั่วเองนะเปล่าเนี่ย เรียบร้อย นี่คนละครึ่งนะครับเนี่ยจับคนละครึ่งเข้าไป คนละครึ่งนะ แม่ค้านั่งมอเตอร์ไซค์นี่ไม่ลุกเลยนะ ว่าแม่ค้านั่งตลอดเลย
ตัวมีไหม
ถั่วฝักยาวใช่ไหมคะ
อ่าหน่อยนึง
มาขอสักน้อยหนึ่ง
เดี๋ยวหน่อยนึงกับ ขอมะเขือด้วย
อะไรก็ขอแล้วช่างขอเหลือเกิน
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่า แต่สักสองลูก
โอ้ แม่ค้าคิดตังค์เพิ่มเลยเนี่ย
ใส่กับคนละได้นะคะ
โอ้แม่ค้าทันสมัยนะโอ้โห ไม่ธรรมดาเลย โอ้แม่ค้ามีตุ่มด้วยนะ
ข้าวเหนียวเอาไหม
ก็เหนียวมีลูก
ข้าวเหนียวไหม